ต่อไปเจอ absolute ใช่ไหม ก็ต้องเทคนิคแอปละ เทคนิค ค่าสัมบูรณ์ก็คือ absolute absolute นะ ขอแวะก่อน พูดนิดนึง ขอแวะ เรื่อง absolute เนี่ย เรื่องแบบพวกอะไรนะ แบบการแก้อสมการหรือการจัดรูป absolute เนี่ย มันอยู่ในเรื่องระบบจำนวนจริงตอนม สี่ โอเคไหมคะ พี่พูดนิดนึง มันใช้ในการตัด choice เยอะมาก และไอ้เรื่องจำนวนจริงอ่ะออกเยอะมาก PAT ใช่ป่ะ และไอ้พวกแอปเนี่ยมาตลอดเลย วิธีการตัด choice ไม่ใช่ตัด choice หรอก แบบทำลดรูปให้มันง่ายขึ้นอ่ะ ตัวอย่าง แวะ แวะ เดี๋ยวพี่จะลบนะเนี้ย เดี๋ยวพี่จะลบ โจ๊กใส่หมู หรือใส่ไข่ พี่ว่าใส่ไข่ พี่ว่าใส่ไข่แหละ อ่ะ ขอแวะก่อน ถ้าปกติ ถ้าเรามีตัวนี้ x บวกห้า นะ f x บวกห้า น้อยกว่าสาม f x บวกห้า น้อยกว่าสาม อะไรเจนนี่ เจนนี่ปิดไมค์ด้วย เจนนี่หนีไปไหน เจนนี่ปิดไมค์ด้วย f x บวกห้า น้อยกว่าสาม โดยปกติแล้วเวลาเราทำใช่ไหมคะ เราจะทำแบบแยกเป็นบวกอันนึง ถูกไหม แล้วก็แยกเป็นลบอันนึง ถูกไหมคะ โอเคไหมคะ แต่ถ้าเราไปแยกอย่างนั้นน่ะ มันเสียเวลา มันต้องทำสองเคสอะ แล้วเอาคำตอบไป intersect กันอะ หนูจำได้ปะ ตอนม สี่ ทีนี้ถ้าทำแบบนี้ใน PAT มันเสียเวลามากกว่าจะทำเสร็จแต่ละกรณี วิธีการตัด choice วิธีการตัด choice ไม่ใช่ตัด choice ทำให้มันง่ายขึ้น คือหนูดูคำสั่งข้างล่าง ว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการสองทางซ้ายใช่ไหมคะ พี่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ สองทางซ้ายหมายความว่า x น้อยกว่าสอง ให้หนูแทนเลขอะไรก็ได้ในใจที่น้อยกว่าสอง หนึ่งจุดเก้า อะไรเงี้ย แทนอะไรก็ได้ที่น้อยกว่าสองอยู่ติ๊ดหนึ่ง พี่แทน หนึ่งจุดเก้า วิธี อ่ะ วิธีลดรูป ลดรูป ลดรูป x ลบสอง มัน มันต้อง มันต้องไปไหนสักที่หนึ่ง ปิดไมค์มาก่อน มันต้องไปไหนสักที่หนึ่ง ลดรูป f x ลบสอง วิธีการ เขาบอกว่าเขาสนใจเมื่อ x น้อยกว่าสอง ใช่ไหมคะ ให้แทน x เป็นอะไรก็ได้ นะ ที่น้อยกว่าสอง ที่น้อยกว่าสอง แต่ว่าไม่ได้น้อยจนถึงขั้นกับติดลบสี่ ติดลบห้า ไม่ใช่นะ คือต้องใกล้เคียงสองอยู่ด้วยอย่างเงี้ย อ่ะ พี่แทน พี่แทน หนึ่งจุดเก้า พี่แทน x เป็น หนึ่งจุดเก้า พี่แทนเข้าไปในนั้นอะ แทนเข้าไปในเนี้ย จะได้ หนึ่งจุดเก้า ลบสอง ใช่ปะ ไม่ต้องเอาแอปมา หนึ่งจุดเก้า ลบสอง มันได้ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ถือว่ามันติดลบ ถือว่ามันติดลบ ถ้ามันติดลบใช่ไหม วิธีการหนูเอาแอปออกไปเลย แอป x ลบสองอะ เอาออกไปเลย แล้วใส่เป็น x ลบสอง ธรรมดา แล้วใส่ติดลบ ทุกครั้งที่เจอ absolute นะ ให้ทำแบบนี้ตลอดเวลา คิดเลขอะไรก็ได้ แล้วก็ลองไปแทน ลองไปแทนดูดิว่ามันน้อยกว่าศูนย์หรือมากกว่าศูนย์ ถ้าน้อยกว่าปาแอปทิ้งใส่ลบ ถ้ามากกว่า ถ้ามากกว่าก็ปาแอปทิ้งแต่ใส่บวกนะ มันจะทำให้สมการนี้ออกมาเหลือ อันนี้ใช่ไหมคะ มันจะได้ ลิมิต f x ลบสอง ส่วน x กำลังสองบวก ห้า x ลบสิบสี่ มันจะได้ลิมิต แอปปาทิ้งไปแล้ว แล้วติดลบ นี่ มันจะออกมาเป็นเลขธรรมดา โอเคไหม ออกมาแค่เนี้ย เสร็จแล้ว แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมปกติ เราก็แยก factor ข้างล่าง ได้ x บวกเจ็ด x ลบสอง ถูกปะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งคิดแบบบวกตัวลบตัวอะไรเงี้ย ตัด ตัด ตัดเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วเหลือ ลิมิต หนึ่งส่วน x บวกเจ็ด แทนค่าได้หนึ่งส่วนเก้า เสร็จ เสร็จ เห็นไหม มันจากที่มันติดแอปมันก็จะง่ายขึ้น ผ่านไหมคะ ผ่านไหมคะ อ่ะ เผื่อมีคนแคป เทคนิค absolute นะคะ มีอีก เดี๋ยวข้างล่างมีอีกค่ะ ใครผ่านกดปุ่มยกมือ อะไรวะ ไม่ใส่ ไม่ใส่ลบ อ๋อ ใส่ลบ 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 โอเค โอเค ใส่ลบ ใส่ลบ อ๋อ มันมีลบจากข้างบน ตรงนี้ ตรงนี้ อุ๊ย ผิดเลยอ่ะ ผิดเลยอ่ะ นี่ถ้าเป็นเออ พี่แค่จะทำตัวให้แบบดูเหมือนเป็นตัวอย่างให้หนูไง ว่า เอ้ย เราคิดเลขผิดแล้วเราจะเป็นยังไง มีช้อยหลอกอะไร พี่แค่แบบเป็นกรณีตัวอย่างให้หนูดู ผิดเลยอ่ะ กากบาทผิดคือจบแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไปแล้ว ผ่าน